สวัสดีค่ะ มาเจอกับ KRUMAI สอนขายออนไลน์อีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่จะมาแบ่งปันค่ะ การเพิ่มยอด follow ใน IG นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะคะ ย้ำนะคะว่าฟรีบวกฟรีแล้วก็เพิ่มเป็นพันๆคนเลยและเพิ่มไวมากนะคะ เทคนิคนี้บอกเลยว่าทำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อย่าทำมือลั่นนะคะ จนโดนบล็อกล่ะนะคะ เดี๋ยวใหม่นะคะ จะบอกเทคนิคและวิธีการนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ของ KRUMAI ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะใหม่จะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะในการเพิ่ม follower นะคะแบบฟรีๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราเข้ามาที่ Instagram หรือ IG ของเรานั่นเองนะคะ ผู้ติดตามนะคะตอนนี้คือ 1,712 คนนะคะ ตอนนี้เที่ยง 35 เนาะเราจะมาดูนะคะว่าหลังจากที่เราทำไปแล้วนะคะ เพื่อนจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะคะ ใหม่บอกเลยว่านะคะมันเพิ่มเยอะมากยิ่งเราแบบทำทุกวันนะคะ มันจะเพิ่มเยอะมากๆเลยนะคะ อ่ะไปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะมาที่แว่นขยายข้างล่างนะคะ ค้นหาตรงนี้นะคะ แว่นขยายตัวนี้เนาะมันก็จะเป็นเหมือนหน้าแรกของ IG เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นคลิปขึ้นรูปภาพขึ้นสิ่งที่เพื่อนเราโพสต์กันนะคะอ่ะ เลื่อนลงมาเลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาหาร้านค้า ดูร้านค้านะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นตัวนี้เป็นเกี่ยวกับสิวเซียนใช่ไหม เราเข้าไปดูร้านค้าของเขาเลยนะคะ มีคนตามอยู่นะคะ100,000เราไปกดติดตามค่ะ กดติดตามแล้วมันจะขึ้นแนะนำสำหรับคุณแบบนี้นะคะ เรานะคะเข้ามาที่ร้านค้าแล้วนะคะ เราก็กดติดตามแล้วมันจะขึ้นแนะนำสำหรับคุณนะคะ ถ้าใครไม่ขึ้นแนะนำให้กดตรงนี้นะ ปุ่มตรงนี้นะคะ นี่ข้างๆคำว่าโทรนะคะ มันจะขึ้นแนะนำมาให้เรา เราก็กดติดตามค่ะ 2 3 4 คือจะกด20 คนก็ได้ 30 คนเนาะไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนบล็อกนะคะเราก็กดไปเลยค่ะ เนาะ ใหม่ก็จะสุ่มๆไปนะคะ บางทีก็กดหมดแถบนะคะ ค่อยๆกดไปนะคะ ก็ประมาณ 20 คน กดไปเลยค่ะ แล้วหลังจากที่คนติดตามเราเพิ่มแล้วเราค่อยไปลบกำลังติดตามออกเนาะ following ออกนะคะ อ่ะนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่า เพจ IG ที่มีคนติดตามเยอะๆนะคะ เมื่อเรานะคะ อ่ะเอาอีก5คน 1 2 3 4อ่ะครบแล้วหมดแถบพอดีนะคะโอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็รอค่ะนะคะตอนนี้นะคะ1712นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้จะมีคนติดตาม เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะนับจากนี้เอาอีก1ชั่วโมงข้างหน้านะคะเดี๋ยวใหม่จะมาอัดคลิปให้ดูอีกรอบนะคะ
นี่นะคะเป็นยอดติดตามเนาะนะคะมันก็หลายชั่วโมงแล้วแหละนะคะก็ลองไปทำตามกันดูนะนี่นะคะก็จะเป็นนะคะยอดนะคะที่ขึ้นมาเนาะคืออันนี้คือ ทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ลองเอาไปทำตามดูนะคะแล้วก็ทำทุกวันเนาะนะคะแต่ก็ไม่ต้องทำแบบวันละเยอะๆเนาะทำวันละครั้งก็ได้นะคะและมันก็จะทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเองนะคะ เป็นไงบ้างคะเทคนิคที่สอนไปนะคะยอด Follow ขึ้นเป็นพันเลยทีเดียวนะคะ มาให้ฟรีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครทำได้แล้วเอามาแบ่งปันใต้คอมเมนต์นะคะคุยกันได้นะคะเดี๋ยวใหม่จะแบ่งปันเทคนิคดีๆแบบนี้ต่อเนื่องนะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะกดติดตามช่องของKRUMAIด้วยนะจ๊ะ